สวัสดีครับ มีข่าวมาฝากอีกแล้วนะฮะ ก็ ช่วงนี้ก็จะพบกับผมใน คลิปอัปเดตข้อมูลข่าวสารบ่อยขึ้นนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังนะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงอสังหาริมทรัพย์ และแวดวงการเงินการธนาคารนะครับสำหรับช่องผมช่องนี้นะฮะ Antonio Attorney นะครับ ก็ชื่อช่องกับชื่อบริษัทเป็นชื่อเดียวกันนะครับผมก็มี บริษัทชื่อเดียวกับ ช่องนี้นะครับ ก็ ให้บริการนะครับ ที่ปรึกษาด้านการเงินนะครับ ไม่ว่าใครที่มีหนี้อยู่แล้วนะครับ อยากจะ ได้เงื่อนไขในการผ่อนชำระหนี้ที่ดีที่สุดนะก็มาจ้างบริษัทผมไปเจรจาให้ได้นะครับ หรือว่า ใครที่นะครับเป็นหนี้อยู่แล้ว แล้ว มีเงินก้อนสักก้อนหนึ่งอยากจะตัดจบให้มันได้ ส่วนลดเยอะที่สุดนะก็มาว่าจ้างบริษัทได้ แต่ว่าบางกรณีผมก็ไม่รับทำนะ เพราะว่าบางทีมันเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้ บางกรณีก็ไม่รับทำนะ หรือว่า ลูกค้าบางคนนะฮะอยากจะได้วงเงินกู้ ก็มาจ้างบริษัทผมเป็นที่ปรึกษาได้นะครับ แต่ว่าทุก ระดับ การเป็นหนี้นะต้องบอกก่อนว่าวงเงินค่อนข้างที่จะต้องเยอะนิดนึงนะครับ ก็เป็น ถ้าจะให้ดีคือเป็นผู้ประกอบการทำธุรกิจนะครับ ก็อันนี้น่าจะเหมาะกับบริษัทผมที่สุดนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพี่น้องประชาชนทั่วไปนะเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่ 80,000 พี่มาจ้างบริษัทพี่ไปช่วยเจรจาหนี้เหลือสัก 40,000 อันนี้ไม่ได้รับนะครับ <laughs> รับแต่มันที่เป็นสินเชื่อธุรกิจ10 ล้าน 20 ล้านขึ้นไปนะครับ อันนั้นน่าจะเหมาะมากกว่า นะครับก็ประชาสัมพันธ์กันไว้ตามนี้นะ ขอเวลาโฆษณาบริษัทตัวเองนิดนึง เอาวันนี้จะเอาข้อมูลเกี่ยวกับตลาดบ้าน 10 ล้านเนี่ยในแวดวงอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ข้อมูลผมเอามาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะเขาบอกว่าตลาดบ้าน 10 ล้านอัพอนาคตยังรุ่งอยู่นะครับ คือ จากข้อมูลเดิมๆเมื่อสักปี 2 ปีที่แล้วเนี่ยบ้านราคาแพงเนี่ยขายดีและขายได้เรื่อยๆนะก็คือ ในรอบหลายๆปีเนี่ยนะอย่างบริษัทที่เห็นชัดๆเนี่ยก็จะ แสนสิรินะเศรษฐสิริบุราสิริ นะหรือก็ของ SC Asset นะครับบางกอกบูเลวาร์ดหรือว่า Land House นะฮะก็จะขายดีขายได้เรื่อยๆนะก็แต่ว่าถ้า10ล้านอัพเนี่ยก็จะมีเจ้าตลาดก็อาจจะเป็น SC Asset นะ SC Asset นะก็คือจะเป็นเจ้าตลาดอยู่แต่ว่า ก็เขาบอกว่าขายดีเลยแต่ว่าช่วงหลังเนี่ย ปีหนึ่งปีให้หลังเนี่ยนะก่อนโควิดเนี่ยก็เริ่มที่จะอืดแล้วนะ ก็เริ่มที่จะอืดแล้วแต่ว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งเขาเอาข้อมูลมาจากบริษัท Knight Frank อีกทีนะฮะบริษัท Knight Frank ประเทศไทยเนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นที่ปรึกษาทางด้านอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายนะอย่างผม มีลูกค้าหรือสมัยตอนอยู่ธนาคารเนี่ยก็จะ เห็น Knight Frank บ่อยคือ Knight Frank เป็นบริษัทประเมินราคาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีข้อมูล เกี่ยวกับแวดวงอสังหาริมทรัพย์ค่อนข้างเยอะนะ Knight Frank เนี่ยเขาบอกว่า ภาพตลาดบ้าน ระดับราคาตั้งแต่10ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยนะครับในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย นะตลาดมีจำกัด นะคือ มีผู้ซื้อจำกัดของที่มีขายก็จำกัดนะเขาบอกว่าเผยตัวเลขนะครับการขออนุญาตจัดสรรที่ดินในช่วง9เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มีขออนุญาตจัดสรรที่เป็นบ้านราคาเกิน10ล้านขึ้นไปเนี่ย 1,170 หลังนะครับ คาดว่าจำนวนหน่วยขายในปี63น่าจะสูงกว่า 2,600 หลัง สรุปตลาดยังไปได้ เพราะกลุ่มเป้าหมายมีกำลังซื้อนะครับ มาดูข้อมูลกันเลยดีกว่านะครับคุณวิริศินีนะฮะสาลิกบุตรนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและที่ปรึกษาบริษัทไนท์แฟรงค์นะครับบอกว่า ปีนี้นะฮะเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะยากลำบากสำหรับตลาดที่อยู่อาศัยนะประเภทคอนโดนะครับนักพัฒนาโครงการต่างๆหันมามองดูตลาดแนวราบกันมากกว่านะเช่นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์นะครับ เนื่องจากตลาดดังกล่าวเป็นส่วนสำคัญในการสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการที่พัฒนาโครงการที่อยู่อาศัย นะสถานการณ์โควิดนะทำให้ตลาดบ้านที่มีระดับราคาตั้งแต่10ล้านบาทขึ้นไปยังเป็นตลาดที่ค่อนข้างที่เล็กนะอุปทานเข้ามาในแต่ละปีก็ไม่มากนะก็คืออุปทานคือมีของเข้ามาในตลาดไม่เยอะนะอย่าง9เดือน ของปีนี้นะภายในปี63 9เดือนมีขออนุญาตก่อสร้างไม่แค่ 1,170 หลังเอง นะแต่เขาบอกว่า ของก็มีขายไม่เยอะแต่คนที่จะซื้อบ้านเกิน10ล้านคนจำนวนซื้อก็ไม่เยอะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่เยอะกับไม่เยอะ มันพอดีกันมันก็ไปได้ไงถูกไหมแต่ถ้าเกิด มันไม่เยอะ คือมีของขายไม่เยอะแต่คนซื้อโคตรน้อยอย่างเงี้ย <laughs> มันก็ไปไม่ได้นะครับ นะครับไปดูข้อมูลกันดีกว่านะครับ ข้อมูลนะครับสำหรับคนผู้ประกอบการที่ไปขออนุญาตจัดสรรที่ดินนะที่จะขายบ้านระดับราคา10ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยนะครับ ในปี 60 เนี่ยนะครับมีขออนุญาตไป 1,489 ราย 89 หลังนะครับ ปี 61 กระโดดไปเลยนะฮะเกือบเท่าตัวนะครับก็คือไปจากปี 60 เนี่ย 1,400 ปี 61 ไป 2,600 นะเกือบ 2,700 นะพอปี 62 ดรอปลงมาเหลือ 1,800 นะแล้วก็ปีนี้นะฮะช่วง 9 เดือนนี้เหลือแค่ 1,100 ปีนี้คงน้อยกว่าปีที่แล้วแหละ นะเขาบอกว่าจากการสำรวจเนี่ยพบว่านะครับบ้านใน ระดับราคา 10 ล้านขึ้นไปเนี่ยมีการอนุญาตทำการจัดสรรที่ดินในแต่ละปีนับตั้งแต่ปี 60 นะครับจนถึงปี 63 เนี่ยนะครับ มีการขออนุญาตไป มีการขอและได้รับอนุญาตจัดสรรที่ดินไปนะครับในปี 60 ก็คือ 1,489 นะครับแล้วก็ปี 61 ก็ 2,669 หลังนะครับ แล้วก็ปี 62 เนี่ย 1,866 หลังแล้วก็ปี 63 9 เดือนนี้คืออยู่ที่ 1,170 หลังนะครับ นี่คือในส่วนของการขออนุญาตจัดสรรนะครับส่วนอุปสงค์คือความต้องการเนี่ยนะครับ ทำจากนะวัดจากการที่มีบ้านที่ยังเปิดขายอยู่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับในเดือนกันยาปี 63เนี่ยพบว่านะครับ บ้านระดับราคาตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไปที่เปิดขายในปัจจุบันมีทั้งหมด 257 โครงการนะเป็นจำนวนหลังทั้งหมด 17,933 หลัง และมีจำนวนที่ขายไปแล้วเนี่ยนะครับ 11,211 หลัง คิดเป็นอัตราขายอยู่ที่ 63% นะครับ คือ บ้านราคาเกิน 10 ล้านขึ้นไปเนี่ยเปิดขายมาแล้วเนี่ย นะ 17,000 กว่าหลังขายไป 11,000 กว่าหลังก็คือประมาณ 63% คือขาย100หลัง เปิดสร้างขาย100หลังขายได้ไปแล้ว63หลัง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ทีนี้เขาบอกว่านะครับหากแยกนะ แยกประเภทนะตามระดับราคาบ้านนะที่เปิดขายอยู่ในปัจจุบันพบว่านะครับ บ้านที่มี ระดับราคาขาย 10-20 ล้านเนี่ยนะครับมีจำนวนหน่วยขายสะสมสูงสุดอยู่ที่ 5,906 หลัง ขายไปอยู่ทั้งหมด 59% นะครับคือบ้าน 10-20 ล้านเนี่ย มีการขายได้จากที่มีของอยู่เนี่ย 59% นะ เดี๋ยวลองดูข้อมูลนี้เป็นอะไรที่น่าตกใจนะครับ ส่วนบ้านราคาระดับ 21-30 ล้านเนี่ยนะครับ มีอัตราขายได้ 69% ดูนะฟังดีๆนะ 10-20 ล้านขายได้ 59% 21-30 ล้านขายได้ 69% 31-40 ล้านขายได้ 67% โอ้ นะคือพูดง่ายๆคือ20 30 20-30 30-40 เนี่ยแม่งขายดีกว่า 10-20 อ่ะ คนไทยมันจะรวยอะไรขนาดนั้น นะแต่อันนี้ยิ่งน่าตกใจใหญ่เขาบอกว่า แต่ถ้าบ้านที่ราคาเกิน100 ล้านบาทขึ้นไปเนี่ย ขายสูงสุดที่ 78% เลยนะ <laughs> โอ้ ขาย100หลังเนี่ยล่อไป78หลังอ่ะโอ้โหอีก12หลังก็เจ้าของโครงการเก็บไว้อยู่เองหรือเปล่า นะ แต่เขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์มันสูงเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้บ้านที่มีการขายเกิน100ล้านเนี่ย มันมีจำนวนขายทั้งหมดอ่ะแค่400กว่าหลังเองในประเทศไทยทั้งหมดเพราะนั้นมันก็เลยขายได้ คือมันมีของขายน้อยอ่ะพูดง่าย rare item อ่ะ rare item นะประมาณนั้นนะครับ อ่ะทีนี้เขาบอกว่านะครับนายแฟรงก์ก็บอกว่ากล่าวโดยสรุปนะครับคือสถานการณ์ตลาดที่อยู่อาศัยประเภทบ้านแนวราบเนี่ยยังมีความต้องการซื้อที่คงที่ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าตลาดคอนโดจะมียอดขายที่ลดลงอย่างมากก็ตาม ตลาดบ้านเป็นตลาดที่รองรับกลุ่มผู้ซื้อเพื่ออยู่อาศัยจริงนะครับกลุ่มผู้ซื้อบ้านอยู่อาศัยระดับราคาขายเกิน10ล้านเนี่ยเป็นกลุ่มผู้ซื้อที่รับผลกระทบไม่มากนะ แล้วก็ ประกอบกับสินเชื่อ ของธนาคารพาณิชย์นะครับก็คือ ปล่อยไม่ยากอ่ะคือผู้แค่คนพวกนี้มีศักยภาพนะครับแล้วเขาบอกว่า สถานการณ์โควิดเนี่ยอาจส่งผลให้ผู้บริโภคตัดสินใจซื้อบ้านมากกว่าคอนโดนะเพื่อลดความเสี่ยงที่จะสัมผัสคนหมู่มากนี่ผมไม่พูดแล้วกันก็คือ เขาบอกว่า social distancing คือมันแต่ว่าถ้าเกิดบ้านมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวเยอะนะคนก็มาหันซื้อบ้านกันนะประมาณนั้น อ้าวก็ประมาณนี้แล้วกันนะสรุปให้ฟังประมาณนี้แล้วกันว่า ยิ่งบ้านราคาแพง นะอัตราการขายได้ดีแม่งยิ่งดีกว่าเดิม <laughs> นะก็จะงงๆเหมือนกันนะมันก็งงๆเหมือนกันนะก็คือ สรุปคือ คนรวยไม่ได้ผลกระทบจากโควิดนั่นแหละนะครับเอางั้นละกันสรุปกันง่ายๆตามนี้ โอเคข้อมูลนี้นะครับเอามาจากฐานเศรษฐกิจนะฮะขอบคุณข้อมูลดีๆจากฐานเศรษฐกิจนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาผมมีคลิปใหม่ๆจะได้เด้งเตือนกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ